สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Swordsman ลูกข้าใครอย่าแตะ มีคนเคยบอกว่าของใครใครก็รัก ลูกใครใครก็หวง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแทโอกลูกสาวผู้ไร้เดียงสาที่เติบโตมากลางป่าเขา ถูกกลุ่มพ่อค้าทาสที่โหดเหี้ยมที่สุดในอาณาจักรจับตัวไปขาย เพื่อหวังจะเปิดซิงชิงพรหมจรรย์ โดยไม่รู้เลยว่าเธอคือลูกสาวของนักดาบอันดับหนึ่งแห่งยุคโชซอนที่ปิดบังตัวตนมาหลายปี ท่านพ่อจะสามารถตามไปช่วยลูกสาวสุดที่รักได้ไหม แล้วจุดจบของกลุ่มพ่อค้าทาสจะเป็นอย่างไร ก่อนจะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
Cookie Movie.
หนังเปิดเรื่องมาที่เหตุการณ์การก่อกบฏของกลุ่มเสนาบดีในยุคโชซอนปี หนึ่งหกสองสาม พระราชาต้องเสด็จหนีออกจากวังกลางดึก แต่ก็ไม่วายถูกกลุ่มกบฏพร้อมทหารจำนวนมากตามมาคุมตัว ทำให้องครักษ์หนุ่มที่เหลืออยู่ตัวคนเดียว ออกโรงยืนหยัดปกป้องฝ่าบาท และหันดาบเข้าฟาดฟันศัตรูอย่างไม่ยำเกรง โดยไม่ห่วงว่าชีวิตของตัวเองจะหาไม่ เขาต้องเข้าปะทะดาบกับนายพลมิน ผู้นำการก่อกบฏที่เชื่อว่าการทำรัฐประหารคือทางออกเดียวของประเทศ พวกเขาเอาดาบมาฟาดฟันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนสะเก็ดดาบบังเอิญกระเด็นเข้าแก้วตาขององครักษ์หนุ่ม สุดท้ายพระราชาก็รีบออกมาแสดงความจำนนเพื่อหยุดการนองเลือด แต่ก็ขอร้องให้องครักษ์หนุ่มช่วยพาตัวพระราชธิดาที่ยังเป็นทารกน้อยหนีเอาชีวิตรอดไปให้ได้ หลังจากนั้นหลายปี ทารกตัวน้อยก็เติบโตขึ้นมากลายเป็นเด็กดอยชื่อว่าแทโอกที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กลางป่าเขากับพ่อหนุ่มนักดาบแทยุน อดีตราชองครักษ์หนุ่มของพระราชาที่ผันตัวมาเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว โชคร้ายที่ดวงตาของนักดาบเริ่มจะมองไม่เห็น เพราะโดนสะเก็ดดาบเมื่อหลายปีก่อน แทโอกเลยตามนักบวชกลางป่ามาช่วยดูอาการ และรู้ว่าพวกเขาต้องเดินทางไปหาซื้อยาในเมือง ก่อนที่นักดาบแทยุนจะตาบอดไปตลอดชีวิต แน่นอนว่าราชองครักษ์ที่สาบานต่ออดีตพระราชาว่าจะปกป้ององค์หญิงไว้ด้วยชีวิต คงไม่มีวันเดินทางไปเมืองหลวงเพื่อเสี่ยงอันตรายเป็นแน่แท้ แต่แทโอกก็แปลกใจว่าตั้งแต่เกิดมาทำไมท่านพ่อถึงเอาแต่เลี้ยงดูนางเป็นเด็กดอยอยู่บนเขา สุดท้ายนักดาบแทยุนก็ไม่อาจขัดใจลูกสาว และพานางเข้าเมืองหลวงเป็นครั้งแรกในชีวิต ดูเหมือนว่าทุกอย่างในเมืองช่างดูตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กดอยอย่างแทโอกที่เพิ่งลงจากเขาครั้งแรกในชีวิต จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปที่หอการค้าเพื่อตามหายารักษาดวงตาตามที่นักบวชแนะนำ โชคร้ายที่ยาดังกล่าวมีราคาแพงมาก แม้แทโอกจะเตรียมหนังสัตว์หายากมาขาย แต่ก็ไม่พอจ่ายค่ายา พวกเขาเลยต้องกลับไปด้วยความผิดหวัง แม้แทโอกจะรู้สึกเซ็งที่ไม่อาจหาทางช่วยรักษาดวงตาของท่านพ่อ แต่จู่ๆนักดาบแทยุนก็ยื่นกำไลกระดิ่งให้ลูกสาวเพราะเขาเห็นนางอยากได้ตอนอยู่ที่ตลาดและแอบไปซื้อมาให้นั่นทำให้แทอกดีใจมากจูงมือท่านพ่อเดินแกว่งมือเหอกำไลกระดิ่งไม่ยอมหยุดจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เดินทางไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อแวะเยี่ยมแม่นมที่เคยช่วยเลี้ยงดูนางตอนเป็นทารกแม่นมรู้สึกดีใจที่ได้เจอนักดาบแทยุนที่นางแอบชอบแล้วก็แซวเขาว่า ไม่ได้เจอกันนานยังเย็นชาเหมือนเคยเลยนะเจ้าคะ นั่นทำให้ลูกสาวยังแทอกแอบถามแม่นมว่า นี่ท่านพ่อตายด้านขนาดนี้ท่านป้าไปหลงเขาได้ยังไงคะ แม่นมจึงรีบตอบกลับไปว่า หนุ่มๆน่ะพูดเก่งก็เอาแต่เจ้าชู้แค่รู้จักใช้ปากกับท่อนซุงเก่งๆก็พอแล้วจ้ะ แทอกผู้ไร้เดียงสาและสงสัยว่าท่อนซุงที่คุณป้าพูดคืออะไรส่วนนักดาบแทยุนก็รีบเหล่ตามองว่าป้ากำลังจะสอนอะไรหลานนางจึงรีบแถว่า อ๋อป้าหมายถึงท่อนซุงแข็งๆที่เอาไว้จุดไฟนะจ๊ะ แล้วก็รีบเปลี่ยนเรื่องขอตัวไปจัดเตรียมสำรับอาหารค่ำคืนนั้นนายหญิงเจ้าของหอการค้าเดินทางไปพบกับท่านเสนาอีขุนนางชั้นสูงของอาณาจักรเพราะเขาอยากรับเลี้ยงลูกบุญธรรมไว้ช่วยดูแลมารดาที่กำลังป่วยนายหญิงเลยนึกถึงสาวน้อยแทโอกที่เพิ่งเจอกันที่หอการค้าเพราะนางกำลังอยากจะหาเงินไปช่วยรักษาดวงตาให้ท่านพ่อ เช้าวันรุ่งขึ้นนายหญิงเลยไปตามหาแทโอกถึงโรงเตี๊ยมและพานางไปเข้าพบกับเสนาอีแน่นอนว่าแทโอกรีบตกลงปลงใจจะเป็นลูกบุญธรรมของตาแกเพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่จะหาเงินมาซื้อยาให้ท่านพ่อสุดที่รักของนางระหว่างนั้นเองนักดาบแทยุนก็แปลกใจว่าลูกสาวของเขาหายไปไหน แม่นมเลยบอกเรื่องที่เมื่อเช้ามีนายหญิงจากหอการค้ามาพาตัวนางไปซึ่งในตอนนี้นายหญิงกำลังจะพาแทโอกไปเอายาหยอดตาให้คุณพ่อแต่จู่ๆก็เกิดเรื่องวุ่นวายที่หอการค้าเพราะมีพวกพ่อค้าทาสที่มาพักแรมที่หอการค้าบังคับให้เหล่าสตรีแก้ผ้าเพื่อออกกำลังกายกับพวกมันเยี่ยงโจรป่าบ้ากามนายหญิงเลยด่าพวกพ่อค้าทาสว่าเป็นพวกต่ำตมมันเลยมีน้ำโหอยากจะลุกขึ้นมาสั่งสอนนายหญิงให้รู้จักเจียมตัวและดูเหมือนว่าพวกมันจะมีวรยุทธ์ล้ำเลิศเพราะขนาดนายหญิงกับผู้ช่วยเข้าไปรวมมันสองต่อหนึ่งก็ไม่สามารถโจมตีโดนมันได้แม้เพียงครั้งเดียวแต่แล้วจู่ๆแทโอกก็โผล่มาช่วยนายหญิงดีดก้อนหินไปที่หน้าของมันทำให้พ่อค้าทาสโคตรโกรธและจะเข้าไปจัดการแทโอกแต่จู่ๆนักดาบแทยุนก็โผล่มาช่วยได้ทันเวลาและขอโทษแทนลูกสาวพ่อค้าทาสเลยสั่งให้พ่อนักดาบคุกเข่าก้มหัวขอร้องมันอย่างจริงใจนักดาบหนุ่มจึงยอมลดเกียรติที่เคยมีหมอบลงกับพื้นเยี่ยงคนอ่อนแอเพียงเพื่อความปลอดภัยของลูกสาวที่เขารักแต่ไอ้พ่อค้าทาสมันกลับบอกว่า ดีวันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปแต่สำหรับนางลูกสาวตัวดีของเจ้าไว้ข้าเปิดซิงนางเสร็จแล้วจะส่งกลับบ้านไปให้ ในตอนนั้นลูกพี่แก๊งเห็นท่าไม่ค่อยดีเลยเห็นท่าทางของแทยุนดูคล้ายกับนักดาบมากฝีมือเลยรีบมาเปิดศึกออกอาวุธเข้าหานักดาบแทยุนแต่ไม่ว่าไอ้ลูกพี่จะพยายามฟันแทยุนกี่ครั้งเขาก็หลบได้อย่างคล่องแคล่วและซัดไอ้ลูกพี่กลับอย่างรวดเร็วจนพวกแก๊งค้าทาสหงายเงิบไปกับพื้นค่ำคืนนั้นนักดาบแทยุนเลยต้องเปิดเผยความจริงกับแทโอกว่านางคือพระธิดาของอดีตพระราชาองค์ก่อนแต่แทโอกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะชีวิตนี้นางเห็นนักดาบเป็นท่านพ่อเพียงคนเดียวที่เลี้ยงดูนางมาจนโตและถือโอกาสขอท่านพ่อไปเป็นบุตรบุญธรรมของเสนาอีจะได้หาเงินมารักษาดวงตาของเขานั่นทำให้นักดาบรีบเตือนสติลูกสาวว่า ถ้าข้าขายเจ้าเพื่อรักษาดวงตาแล้วข้าจะเหลืออะไรให้ดู แต่แทโอก็โกหกว่าอยากจะใส่เสื้อผ้าดีๆอยู่บ้านใหญ่ๆกับเสนาอีเพราะนางอยากจะรักษาท่านพ่อที่เลี้ยงดูนางมาโดยไม่เกี่ยงเรื่องสายเลือดสุดท้ายแทโอกก็ต้องขึ้นเกี้ยวไปเป็นบุตรบุญธรรมของเสนาอีด้วยความอาลัยที่มีต่อท่านพ่อและกำไลกระดิ่งที่ท่านพ่อซื้อให้เธอค่ำคืนนั้นแทโอกก็เฝ้าคิดถึงท่านพ่อที่จวนของเสนาอีแต่แล้วจู่ๆก็มีโจรบุกเข้ามาฆ่าทุกคนอย่างโหดเหี้ยมและพยายามจะจับเด็กผู้หญิงไปเป็นทาสทำให้แทอกโคตรซวยที่ยังไม่ทันได้ใช้ชีวิตในเรือนใหญ่ก็ดันมาถูกพวกโจรชั่วจับตัวไปเป็นทาสระหว่างนั้นนายหญิงที่หอการค้าก็ถูกลูกพี่แก๊งค้าทาสบุกมาทำร้ายเพราะหวังจะหาตัวนักดาบแทยุนเพื่อแก้แค้นแล้วจู่ๆแทยุนก็โผล่มาที่หอการค้าเพราะจะตามมาหาลูกสาวเลยได้ปะดาบกับลูกพี่ที่พยายามจะฟันยังไงก็ไม่โดนตัวนักดาบผู้ว่องไวอย่างแทยุนสุดท้ายเขาก็ต้องจัดการสังหารลูกพี่อย่างไร้ปราณีและรีบถามหาแทโอกเพราะรู้ว่านางน่าจะกำลังตกอยู่ในอันตราย นายหญิงเลยรีบพานักดาบแทยุนไปที่จวนของท่านเสนาแต่กลับพบเพียงศพไร้วิญญาณนอนเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดแทยุนจึงมั่นใจว่าลูกสาวของเขาคงถูกพวกแก๊งค้าทาสจับตัวไปแล้วเขาเลยรีบเดินทางไปที่ค่ายกักกันทาสนอกเมืองเพื่อจะไปตามหาลูกสาวแต่ดันกลับเจอพวกผู้คุมทาสกำลังรุมขืนใจสาวผู้เคราะห์ร้ายเขาเลยจัดการปลิดชีพพวกมันทิ้งและช่วยทาสสาวทุกคนออกมาจากค่ายโชคร้ายที่ตอนนี้แทโอกถูกพาตัวมาขังที่คุกพิเศษเพื่อจะเตรียมส่งขึ้นเรือในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเช้าวันรุ่งขึ้นนักดาบแทยุนเลยบุกไปที่จวนของพวกผู้ค้าทาสและไม่รีรอฟาดดาบใส่พวกมันอย่างไม่ลังเลเพราะตอนนี้เขาพร้อมที่จะปลิดชีพทุกชีวิตเพื่อช่วยลูกสาวของเขาให้ปลอดภัยแม้ตอนนั้นพวกมันจะมีพลแม่นปืนจำนวนมากแต่นักดาบผู้ว่องไวอย่างแทยุนก็พุ่งหลบกระสุนและเข้าฟาดฟันพวกมือปืนอย่างไม่คิดชีวิตจนพวกมันนอนตายเกลื่อนกลาดในพริบตาจากนั้นไม่นานก็มีเหล่านินจานับสิบคนตามมาสมทบเพื่อเตรียมจะปลิดชีพนักดาบเจ้าปัญหาอย่างแทยุนให้จงได้โดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้แทยุนกลายเป็นนักดาบผู้บ้าบิ่นที่พร้อมจะฆ่าคนโดยไม่เลือกหน้า เขาจัดการเจาะยางแทงพุงปาดคอแล้วก็ฟัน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 จนไม่เหลือใครให้เขาฟันอีกสุดท้ายนักดาบแทยุนก็ใช้ร่างกายเกินตัวจนหมดแรงล้มหมดสติลงไปนอนกับพื้น พอรู้สึกตัวอีกทีก็พบตัวเองนอนพักรักษาตัวอยู่ที่หอการค้าเพราะนายหญิงพาตัวเขามารักษาดวงตาแล้วก็เตือนให้นักดาบแทยุนหยุดพักร่างกายมิเช่นนั้นดวงตาของเขาอาจจะบอดสนิทอย่างถาวรแน่นอนว่าคนอย่างแทยุนเกิดมาด้วยภารกิจเพียงอย่างเดียวคือการปกป้ององค์หญิงด้วยชีวิตเขาจึงเดินทางไปหาหัวหน้าโจรที่บังอาจจับตัวแทอกไปซึ่งไอ้หัวหน้าโจรเองก็เป็นสุดยอดนักดาบที่หวังจะกำราบแทยุนโทษฐานที่มาฆ่าลูกน้องของมันเหมือนกันทั้งคู่เริ่มพุ่งเข้าห้ำหั่นกันอย่างไม่มีใครยอมใครและดูเหมือนว่านักดาบแทยุนจะพลาดท่าโดนฟันเล็กๆน้อยๆเพราะร่างกายของเขาเพิ่งผ่านการต่อสู้มาอย่างหนักจนเริ่มอ่อนล้าและแทบจะหมดแรงยืนแต่แล้วจู่ๆไอ้หัวหน้าโจรก็สั่งให้แหม่มเอาแทโอกออกมาอวดที่ขอบสนามซึ่งนางก็เอาแต่ร้องไห้ที่เห็นพ่อถูกทำร้ายนั่นทำให้นักดาบแทยุนลืมความเจ็บปวดทั้งหมดของร่างกายพุ่งเข้าฟันไอ้หัวหน้าโจรอย่างไร้ปราณีและถือโอกาสปลิดชีพแหม่มที่บังอาจมาแตะต้องตัวลูกสาวของเขานั่นทำให้ไอ้หัวหน้าโจรโคตรเดือดที่นักดาบบังอาจมาพรากชีวิตเมียฝรั่งคนโปรดของมันจึงพุ่งมาฟันนักดาบเพื่อหมายมั่นจะล้างแค้นให้จงได้แต่ก็โดนพ่อนักดาบป้องหูและต้องจบชีวิตลงเพียงเพราะไปยุ่งกับเด็กตัวเล็กๆอย่างแทอกโดยไม่ได้ตั้งใจส่วนนักดาบแทยุนก็บาดเจ็บจากการต่อสู้จนดวงตาที่เลือนลางของเขากลับบอดสนิทจนมองอะไรไม่เห็นแต่ก็สัมผัสได้ว่าลูกสาวที่เขาหวงแหนได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างปลอดภัยแล้วและเขาก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ให้ใครมาทำอะไรนางได้อีก ไม่กี่วันต่อมาแทโอก็กลับมาใช้ชีวิตเยี่ยงเด็กดอยกับท่านพ่อในป่าตามเดิมนางจูงมือท่านพ่ออย่างอบอุ่นและสัญญาว่าจะอยู่ดูแลท่านพ่อที่ตาบอดบนดอยที่เงียบสงบอย่างนี้ไปตลอดกาลแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้และนี่เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Swordsman ลูกข้าใครอย่าแตะสำหรับคำถามท้ายเรื่องหากท่านผู้ชมถูกพวกโจรป่าพรากลูกสาวไปเหมือนในเรื่องจะทำอย่างไรระหว่างบุกเข้าไปช่วยด้วยตัวเองสุดความสามารถที่มีหรือขอความช่วยเหลือจากทางการคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะแอดรออ่านคอมเมนต์ของทุกคนค่ะและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Cookie Movie ก็อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ